สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอแรกนะครับสำหรับ ซีรีส์ OpenCV ของเรา ก็ ก่อนอื่นเนี่ยผมก็อยากจะขอเกริ่นกันก่อนนะว่า เอ้ย อะไรคือ OpenCV นะครับ ก็ OpenCV เนี่ยมันจะเป็น library ตัวหนึ่งนะครับ ก็ถ้าใครที่เคยศึกษาด้านที่เกี่ยวกับML นะครับ ML Machine Learning มาเนาะก็อาจจะเคยได้ยินคำว่า image processing กันมาบ้างครับ image processing หรือไม่ก็ computer vision นะครับ computer vision Image processing หรือว่า computer vision เนี่ยมันหมายความว่าอะไรนะครับ ก็อย่างที่ผมเกริ่น ML ไว้ตอนแรกเนาะเพราะว่าไอ้ image processing กับ computer vision เนี่ยมันเป็นเหมือนกับศาสตร์ที่เติบโตไปควบคู่ เติบโตขนานไปเลยกันกับ ML เนาะเพราะว่ามันมีการแชร์ข้อมูลแชร์แนวคิดอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยกันนะครับ สิ่งที่ Computer Vision ทำนะครับก็คือ การประมวลผลภาพนะครับ ก็สมมุติว่าเรามีข้อมูลภาพอะไรสักภาพหนึ่งเนี่ยสมมุติเพราะว่าผมไปถ่ายรูปต้นไม้มาอ่ะแล้วผมต้องการที่จะให้ เจ้าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันประมวลผลว่า เอ้ย ภาพนี้นะมีต้นไม้อยู่ มีต้นไม้อยู่กี่ต้น กี่ต้น กี่ต้น สิ่งนี้แหละครับจะเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ Computer Vision หรือว่า Image Processing นั่นแหละ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยอาจจะต้องขอบอกเลยว่าเรื่องพวกนี้เนี่ย การที่จะให้คอมพิวเตอร์เนี่ยมัน มาบอกว่าเอ้ยภาพนี้เนี่ยมีต้นไม้กี่ต้นนะ ภาพนี้เนี่ยมันเป็นภาพของอะไรเนี่ย ถือเป็นสิ่งที่มันยากมากสำหรับคอมพิวเตอร์ แต่ว่ามันง่ายมากสำหรับคนนะครับ ก็ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ย เวลาที่ใครอยากจะศึกษา Computer Vision เนี่ยเขาก็จะใช้ library ตัวนี้แหละ ตัวที่ชื่อ OpenCV เนี่ย ก็ library ที่ชื่อ OpenCV เนี่ยเป็น library Open Source ตัวหนึ่ง Open Source นะครับ Open Source ตัวหนึ่ง ที่มีความนิยมมาก ๆ ในการใช้งานในด้านของ Image Processing เนื่องจากว่ามันฟรี แล้วก็มันมีประสิทธิภาพสูงมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ ก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเบื้องต้นเนาะเหมือนเกริ่นที่มาของคอร์สนี้นะครับ ก็ แล้วเราจะมาศึกษาอะไรบ้างเกี่ยวกับ OpenCV เนี่ย ก็ผมเตรียมภาพมา showcase เป็นจำนวนหนึ่งเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ไอภาพแรกนะครับ ภาพแรกตัวนี้เนาะ ผมอึ๊บภาพแรกตัวนี้มันคืออะไร นะครับ อันนี้เนี่ยเป็น เป็นภาพที่ถูกสร้างขึ้นโดยใช้ OpenCV นะครับ ก็คือ OpenCV เนี่ยมันเหมือน Paint เลยนะ ถ้าเกิดเราอยากใช้งานมันเป็น Paint เราก็ใช้ได้นะครับ ก็อันนี้เนี่ยเราก็ใช้มันวาด รูปวงกลม วงกลมสีแดงตรงนี้ หรือจะใช้วาดรูปสี่เหลี่ยมนะครับ หรือวาดเส้นหรือเอามาเขียนตัวอักษร OpenCV อะไรเงี้ย ก็เราก็สามารถใช้ OpenCV วาดรูปสร้างรูปอะไรต่างๆได้นะครับ หรือว่าฟีเจอร์อื่นๆ อย่างเช่น เอารูปภาพมาผสมกันอย่างเงี้ยครับ อย่างอันนี้เป็นรูปของหุ่นยนต์นะครับ รูปของหุ่นยนต์อยู่ด้านซ้ายเนาะ แล้วก็รูป OpenCV อยู่ตรงกลาง เราสามารถเอารูป 2 รูปเนี่ยมารวมกันเป็นรูปเดียวได้นะครับ ซ้อนกันอย่างนี้ อันนี้ก็เราใช้ OpenCV ทำได้นะครับ ฟีเจอร์พวกนี้ ฟีเจอร์แรกกับฟีเจอร์ที่2เนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ เดี๋ยว ดูฟีเจอร์ที่ 3 นะครับ ฟีเจอร์นี้ผมคิดว่าน่าสนใจพอตัวเลยนะครับ สมมติว่าเรามี รูปภาพรูปภาพหนึ่งนะครับ รูปภาพรูปภาพหนึ่ง อันนี้เป็นรูปของเมสซี่นะครับ ก็ ถ้าเราอยาก detect ว่า เอ้ย รูปนี้เนี่ยมันมีอะไรอยู่ในนี้บ้าง เราอาจจะวาดเส้นนะครับ วาดเส้น กับวาดเส้นใส่ วัตถุนั้นๆเนาะ แล้วทีเนี้ยเราก็จะได้ รูปอันนี้มา ซึ่งรูปอันนี้เนี่ยมันก็จะช่วยเราเหมือนกับ detect ได้ง่ายขึ้นว่า เอ้ย รูปนี้เนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรอยู่ในนี้บ้างนะครับ อันนี้ฟีเจอร์นี้ก็ผมคิดว่าเจ๋งพอตัวเลย ฟีเจอร์ตัวต่อไปนะครับ ฟีเจอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นฟีเจอร์หนึ่งที่มี เหมือนกับมีประโยชน์มากๆนะครับ อันตัวนี้เรียกว่า corner detection นะครับ สิ่งที่มันทำคืออะไร สิ่งที่มันทำก็คือ ดูรูปตัวนี้นะครับ ตารางหมากรุกตรงนี้นี่ สิ่งที่มันทำก็คือมันไป detect มุมนะครับ มันไป detect ขอบ detect เหมือนกับเหลี่ยมอะครับ detect corner ก็คือเหลี่ยมเนาะ มันไป detect เหลี่ยมว่าภาพนี้เนี่ยมันมีเหลี่ยมอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง เหมือนดูรูปนี้นะครับ มันก็ detect เหลี่ยม เอ้ย มีเหลี่ยมตรงนี้นะ มีเหลี่ยมตรงนี้ มีเหลี่ยมตรงนี้ อันนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้ OpenCV ทำได้เนาะ ซึ่งการที่เรา detect เหลี่ยมต่างๆ ที่อยู่ในภาพเนี่ย เราเหมือนกับว่าเราก็สามารถ detect ด้วยได้ว่า เอ้ย ในภาพนั้น มีวัตถุอะไรอยู่บ้าง เพราะว่ามันมีเหลี่ยมอะไรอยู่ตรงไหนเนาะ แล้วก็ใช้ข้อมูลตรงนั้นมาสร้างได้นะครับ ว่า เอ้ย มันเป็นรูปของอะไร ฟีเจอร์ต่อไปนะครับ อันนี้เหมือนกับฟีเจอร์ตัวแรกฟีเจอร์ตัวที่2นะครับที่ เอารูปมันผสมกันนะครับ ก็ฟีเจอร์นี้ก็เราสามารถใช้ OpenCV มาสร้างรูปได้นะครับ ฟีเจอร์ต่อไปนะครับอันนี้ถ้าใครที่เคยใช้ Photoshop นะครับ อาจจะเคยคุ้นหูคุ้นตาฟีเจอร์นี้มาบ้าง อันนี้ก็เป็นการปรับ perspective ของ ของภาพนะครับ อย่างสังเกตนะครับ ภาพข้างบนเนี่ยมัน ตรงนี้นะครับ มันมีความ ไม่เท่ากันกับตรงนี้ ทั้งที่มันควรจะเป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ว่าเราไปถ่ายมุมที่ไม่เหมาะสมเนาะ ภาพมันก็เลยดูมีความไม่สมดุล เราสามารถใช้ OpenCV นะครับ ปรับ perspective ได้นะครับ ซึ่งทำให้ภาพมันมีความเหมือนกับเท่ากันสมมาตรกันมากขึ้นนะครับ ฟีเจอร์ต่อไปเนี่ยที่ผมคิดว่าเจ๋งมากๆเลยก็คือตัวนี้ครับ face detection ครับ ก็ OpenCV เนี่ยก็สามารถเอามาใช้ทำ detect วัตถุต่างๆ detect ภาพ detect รถ detect อะไร รวมไปถึง detect ภาพของหน้าคนได้ครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ลองเราจะมาเรียนรู้กันนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ ฟีเจอร์ต่อไปฟีเจอร์สุดท้ายเลยนะครับ ที่อยากจะขอ present หน่อย อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่ชื่อว่า template matching ครับ ซึ่งสิ่งที่มันทำก็คือเราให้ภาพ template มันไป template หนึ่งอย่างไอเนี้ยในรูปเนี้ยเราให้ภาพพอร์ตสีเหลืองๆเข้าไป แล้วทีเนี้ยอัลกอริทึมมันก็จะไปค้นหาว่า เอ้ย ในภาพนี้นะมัน มีภาพที่คล้ายๆกับภาพพอร์ตสีเหลืองๆอยู่ตรงไหน แล้วทีนี้มันก็จะไปวงสี่เหลี่ยมไว้นะครับ ก็ไป detect เนาะว่า เอ้ย มันมีพอร์ตอะไรอยู่ตรงไหนตรงไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่เจ๋งพอตัวเลยทีเดียวนะครับ ก็เอาเกริ่นมาสักพักแล้วเนาะ เกริ่นมา 5 นาที 6 นาทีได้แล้ว เดี๋ยวผมจะขอเนี่ยมาเริ่มเขียนโค้ดกันเลยนะครับ ก็ ในวิดีโอนี้เนี่ยเราก็จะมาเขียนโค้ดกันง่ายๆก่อนเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไปก่อนนะ ปิดหน้าต่างปุ๊บ เมื่อกี้เนี่ยผมสร้างไฟล์ขึ้นมาไฟล์หนึ่งครับ ชื่อ 1.py ตัวนี้เนาะที่เอาไว้เขียนคอมเมนต์อะไรเมื่อกี้ ก็เดี๋ยวเราจะมาใช้ไฟล์นี้นะครับ ก่อนอื่นเลย ใครที่ยังไม่มี OpenCV ติดตั้งนะครับ ก็เดี๋ยวติดตั้งกันก่อนเนาะ ก็เปิด Terminal ขึ้นมาครับ เปิด Terminal ตรงนี้แล้วก็เลือก New Terminal ปุ๊บ มันก็จะเด้ง Terminal อย่างนี้ขึ้นมานะครับ ก็ การติดตั้ง OpenCV นะครับ เราจะติดตั้งได้โดยการใช้คำสั่ง pip install opencv อย่างเงี้ยครับ pip install opencv อ่ะ หรือว่า อันนี้เนี่ยจะเป็นคำสั่ง ถ้าเกิดใครใช้ Windows เนี่ยก็ใช้คำสั่งนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ใช้OS อื่น หรือใช้ Linux หรือใช้ Mac เนี่ย อย่างผมเนี่ยอยู่บน Mac นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้คำสั่ง pip 3 แล้วก็ใส่ sudo เข้าไปข้างหน้านะครับ ก็ผมต้องใช้คำสั่ง sudo pip 3 แล้วก็ install opencv อ่ะ opencv-python นะครับ โทษทีครับ ก็ ใครที่อยู่บน Mac อยู่บน Linux ก็ใช้คำสั่งนี้นะครับ sudo pip 3 install opencv-python แต่ว่าถ้าใครที่อยู่บน Windows เนี่ยก็ตัด sudo ออกไป แล้วก็เหลือแค่ pip เดียวก็พอ ก็ติดตั้งเลย ทีนี้เนี่ยคือผมพอดีว่าผมติดตั้งไว้ในเครื่องผมแล้ว ถ้าผม enter ไปเนี่ย มันก็จะไม่ได้ทำอะไรนะครับ ถ้าผมพิมพ์ไปปุ๊บมันไม่ได้ทำอะไร มันจะบอกว่าrequirement already satisfied ก็คือเคยติดตั้ง library นี้มาเรียบร้อยแล้วเนาะ มันก็เลยไม่ได้ทำอะไรใหม่เพิ่ม แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยติดตั้งเนี่ย มันก็จะติดตั้งก็อาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งเนาะ อาจจะใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยพอติดตั้งเสร็จ ถ้าเราอยากรู้ว่า เอ้ย เราติดตั้งไปแล้วมันสามารถใช้งานได้สมบูรณ์ดีหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเปิด Python Interactive Shell ขึ้นมาก่อนนะครับ อย่างผมพิมพ์คำสั่ง Python 3 เนาะ ใครที่อยู่ Windows เนี่ยอาจจะต้องใช้ Python ธรรมดานะครับ ไม่ต้องใช้ Python 3 นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตกดรันเลยนะครับปึ๊บ ทีนี้เนี่ย การทดสอบว่าเราติดตั้งเสร็จสมบูรณ์หรือยังเนี่ย ให้เราพิมพ์คำสั่ง import cv2 นะครับ cv2 หรือ cv2 เนี่ยจะเป็น ชื่อของ library ที่เราจะใช้เรียกกันประจำเนาะ ก็คือlibrary OpenCV เนี่ยแหละ ถ้าเกิดเราติดตั้งมาแล้วเนี่ย ในภาษา Python เราจะเรียกแค่ว่า cv2 นะครับ ก็กด enter ไปปุ๊บ ถ้า enter ไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้ error อย่างนี้นะครับ แสดงว่าเราติดตั้งเสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่ว่าถ้า มัน error เนี่ยก็เดี๋ยวไปติดตั้งใหม่เนาะไป run pip install opencv python ใหม่ หรือว่าถ้ามันไม่ได้เนี่ยก็เดี๋ยว ผมแนบลิงก์การใช้งาน pip ไว้ให้ข้างล่างนี่นะครับ เดี๋ยวไปลองดูอีกทีนะครับ ก็ทีเนี้ยพอเสร็จแล้วผมขอ exit ออกก่อนเนาะ แล้วก็เคลียร์นะครับ แล้วก็หุบ terminal ลงมานิดนึงเนาะเพื่อไม่ให้เกะกะสายตานะครับ เราจะมาเริ่มต้นเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับ ก็ โปรแกรมที่เราจะเขียนวันนี้เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ไม่ได้ซับซ้อนนะครับ เป็นเหมือนกับ น้ำจิ้มก่อนนะครับว่าเราจะใช้ OpenCV เบื้องต้นยังไง ผมก็เลยเหมือนกับเอา โค้ด Hello World ของ OpenCV นะครับ มาให้ลองใช้งานกัน ซึ่งโค้ดตัวนี้เนี่ยก็คือโค้ดการแสดงผลภาพนะครับ ซึ่งภาพที่ผมจะเอามาแสดงก็คือภาพนี้นะครับ ภาพตรงนี้ก็คือโลโก้ของ stackpython เนาะก็ พอ เปิดไฟล์ของเราขึ้นมานะครับ เปิดไฟล์ขึ้นมา ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยผมให้ลอง import OpenCV import cv2 ไปนะครับ ก็ วิดีโอนี้ไม่ใช่สิ ในโค้ดเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ เราต้อง import cv2 มาก่อนเนาะเพื่อที่จะ ใช้งานมันนะครับ import cv2 cv2 เนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับ ว่าเป็นชื่อย่อของ OpenCV นะครับ ก็ import cv2 หลังจากนั้นนะครับก็ enter มาเนาะอ๋อโทษทีครับ cv2 enter มานะครับ enter มา แล้วก็ขั้นตอนต่อมาก็คือเราจะ import ภาพของเรานะครับ ก็คืออ่านภาพของเราเข้ามานะครับ สามารถใช้งานคำสั่ง img เท่ากับ cv2.imread นะครับ ทีนี้มันจะรับพารามิเตอร์ไปก็คือชื่อไฟล์ที่เราต้องการที่จะอ่านนะครับ ชื่อไฟล์ที่เราต้องการที่จะอ่านก็คือไฟล์ตัวนี้นะครับ stackpython.png หรือถ้าใครใช้ไฟล์ภาพตัวอื่นก็ใช้ชื่ออื่นเลยนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ก็ cv2 imread แล้วก็ stackpython.png หลังจากนั้นเนี่ย อันนี้เนี่ยเป็นการที่เราอ่านภาพเข้ามาเก็บไว้ในแรมนะครับ เรายังไม่ได้เอามันไปแสดงผลเนาะ ขั้นตอนต่อไปที่เราจะเอาไปแสดงผลนะครับ เราต้องใช้คำสั่ง cv2.imshow นะครับ imshow หลังจากนั้นเนี่ยถ้าใครมี auto format มันจะขึ้นมาบอกว่า win name แล้วก็ mat นะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ไปก่อนนะครับว่าหมายความว่าอะไร img อย่างนี้นะครับอ๋อพอพิมพ์เสร็จตัวนี้เนี่ยผมพิมพ์เป็น string เนาะมันไปแทนที่ win name ที่ขึ้นมาเมื่อกี้ win name ก็คือ window name นะครับ ก็คือว่าหน้าต่างที่เราต้องการที่จะสร้างขึ้นมาให้มันแสดงผลเนี่ยมีชื่อว่าอะไร ก็ผมจะตั้งชื่อว่าหน้าต่าง test แล้วทีเนี้ยผมก็จะเอาภาพ img ที่ผมใช้ cv2.imread เนี่ยโหลดมาเอามาใส่ตรงนี้นะครับ ก็คือเอาไปแสดงผลเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเรารันโค้ดนี้เลยนะครับ มันจะไม่เกิดอะไรขึ้น เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่ามันอ่านปุ๊บ แล้วมันก็โชว์ปุ๊บ แล้วมันก็จะออกจากโปรแกรมเลยนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องทิ้งเวลานิดนึงนะครับ ทิ้งเวลาสักพักหนึ่งเพื่อที่จะให้ภาพของมันแสดงขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งผมจะใช้คำสั่ง cv2 wait key 0 อย่างเงี้ยครับ cv2 wait key 0 แล้วก็ cv2 destroy all windows อย่างเงี้ยครับทีนี้สิ่งที่มันจะทำก็คืออะไร สิ่งที่มันทำก็คือ wait key 0เนี่ยมันจะทำหน้าที่หยุดโปรแกรมนะครับ pause โปรแกรม pause โปรแกรมรอให้มีการกดคีย์บอร์ดสักปุ่มหนึ่งนะครับ แล้วเมื่อกดคีย์บอร์ดปุ่มนั้นเนี่ยมันก็จะข้ามมาที่บรรทัดที่ 7 นะครับ แต่ว่าถ้าเรายังไม่ได้กดปุ่มอะไร มันก็จะยังอยู่บรรทัดที่ 6 เหมือนกับลูปอนันต์อยู่ในบรรทัดนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พอข้ามมาบรรทัดที่ 7 แล้วเนี่ย บรรทัดที่ 7 เนี่ยมันจะทำหน้าที่ทำลายหน้าต่างทั้งหมดที่เจ้า cv2 มันสร้างขึ้นมานะครับอ่ะโอเค พูดตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวไปลองรันโค้ดนะครับ เดี๋ยวเซฟตัวนี้ก่อนเนาะแล้วก็ run code run code ใช้คำสั่ง python 3 นะครับ แล้วก็ 1.py แล้วก็กด enter นะครับปุ๊บ ทีนี้พอกด enter ปุ๊บ จะเห็นนะครับว่ามัน เหมือนกับมีภาพขึ้นมาแสดงให้เรานะครับ ทีเนี้ย ตัวนี้เนี่ย ตอนเนี้ยโปรแกรมมันกำลังทำงานอยู่ในบรรทัดที่ 6 นะครับ ก็คือมันยัง wait อยู่ มันยัง wait key อยู่ Wait key ก็คือมันยังรอให้เรากดปุ่มอะไรสักอย่างอยู่นะครับ แล้วถ้าเรากดปุ่มปุ๊บปุ๊บ มันก็จะทำงานที่บรรทัดที่ 7 ก็คือ destroy all window เนาะก็คือปิดหน้าต่างทั้งหมดที่ OpenCV มันสร้างขึ้นมานะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยเราก็ได้เรียนรู้ว่าเอ้ย OpenCV เนี่ยคืออะไร แล้วก็เอาไปทำอะไรได้บ้างเนาะก็จะเห็นว่ามันสามารถเอาไปทำอะไรได้หลายอย่างเลย แล้วเราก็มารู้วิธีเขียนโค้ดเบื้องต้นนะครับ การอ่านภาพแล้วก็อ่านเข้ามาการเอาภาพนั้นน่ะออกมาแสดงผล โดยการใช้ OpenCV นะครับ ก็ วิดีโอนี้เนี่ยก็ยาวแล้วเนาะประมาณ 16 นาทีได้แล้ว เดี๋ยวผมจะขอจบตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมา พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ